ทุกคนครับวันนี้ผมมา vs โทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าเป็น gaming phone ใน rate ราคา 12,000 บาทบวกลบ ก็จะมีประกอบไปด้วย Infinix GT 20 Pro vs Vivo iQOO Z9 5G แล้วก็ตัวสุดท้ายครับกับ POCO F6 5G 3 รุ่นนี้เอามาเทียบให้ดูว่าจากการใช้งานจริงนะครับ รุ่นไหนจะเล่นเกมหรือว่ามีการใช้งานอื่นๆ ดีกว่ากัน วันนี้ผมมาเทียบให้ดูครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันนะครับ กับผม Dream ZIXZESTER Let's go เรียกได้ว่า 3 รุ่นนี้ครับเป็นมือถือที่สเปคโหดมากๆนะครับ คุ้มแรงเร็วและดี วันนี้ผมก็มาเทียบให้ดูนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกม เนื่องจากว่าเขาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น gaming phone ละกันนะครับใน rate ราคา 12,000 บาทนิดๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับมันจะมีอีกรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก vivo V 30 อันนี้ก็เล่นเกมดี แต่ว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน segment แบบว่าเป็น gaming phone อะเนาะเขาเป็นมือถือที่เล่นเกมได้ แต่ว่าเป็นมือถือเน้นกล้องซะมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยหยิบยกมา 3 รุ่นด้วยกันนะครับใครทีมไหนนะครับเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์ไว้เลย เริ่มต้นจากในฝั่งของ Infinix GT 20 Pro นะครับรุ่นนี้จะเป็นความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือ RAM 12 GB นะครับ storage จะเป็น 256 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 12,999 บาท ส่วน vivo iQOO Z9 นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 ความจุด้วยกัน ความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 GB นะครับ storage 256 ราคาจะถูกกว่าเพื่อนเลย 11,499 บาท ส่วนขยับขึ้นมาเป็น RAM 12 นะครับ storage 256 ราคาจะอยู่ที่ 12,499 บาท ส่วนในฝั่งของ POCO F6 นะครับมี 2 ความจุด้วยกันนะครับ ความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 GB นะครับ storage 256 ราคาจะอยู่ที่ 12,990 บาทนะครับ ส่วนรุ่น RAM 12 นะครับ storage จะเป็น 512 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็มีความจุเดียวเนาะ 12,999 บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ RAM 12 เลย storage 256 นะครับ ส่วน iQOO Z9 นะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 12 นะ ราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ ส่วนเจ้าตัว F6 นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ RAM 12 นะครับ ราคาจะดีดไปสูงมาก 14,990 บาท แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยได้ความจุเป็น 512 กิกแล้วก็สเปคอื่นๆเนี่ยเหนือกว่า 2 รุ่นนี้อยู่ประมาณหนึ่งเลย ทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกับ Android 14 นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตในฝั่งของเจ้าตัว GT 20 Pro นะครับ น้องจะให้เป็น MediaTek Dimensity 8200 Ultimate นะครับ ผมเป็นสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรนะครับ iQOO Z9 นะครับ เลือกใช้เป็น Snapdragon 7 Generation ที่ 3 สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรนะครับ แล้วก็ POCO F6 นะครับ เลือกใช้เป็น Snapdragon 8s Gen 3 นะครับสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรเหมือนกัน ทั้ง 3 รุ่นรองรับเครือข่าย 5G ถามว่าชิปตัวไหนแรงสุดก็ต้องตอบได้อย่างเต็มปากว่า POCO F6 เป็นชิปเซ็ตที่แรงที่สุดใน rate ราคานี้แล้ว ส่วน 2 รุ่นนี้นะครับ ใครชิปแรงกว่ากัน เอาจริงๆนะ Dimensity 8200 Ultimate เนี่ยมันพอๆกันกับ Snap 7 Gen 3 เลยนะครับ แต่ว่าผล test เนี่ยเอ็นเอียงไปในฝั่งของเจ้าตัว Snapdragon 7 Gen 3 นะครับ ผล test เนี่ยอ้างอิงจาก Nano Review แล้วก็เพจอื่นๆด้วยนะครับผมในเรื่องของประสิทธิภาพชิปเซ็ตนะ แต่ก็ต้องอยู่ที่การ overclock หรือว่าการปรับจูนนะครับ เริ่มที่เรื่องของการดีไซน์นะครับผมเชื่อว่าการดีไซน์เนี่ยมันแล้วแต่จริตแล้วแต่รสนิยมแต่ละคนนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน เริ่มต้นจากฝั่ง Infinix GT 20 Pro ตัวนี้นะครับการดีไซน์ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็น gaming phone ขนาดแท้นะครับฝาหลังเนี่ยจะมีความสวยงามนะครับผมดูเป็นความทันสมัยนะครับมีความเทคโนโลยีนะฮะขอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ตัวฝาหลังจะเป็นกระจกที่สำคัญเลยเป็นไฮไลท์ของเขานะครับฝาหลังมีไฟ RGB นะครับเป็นจอแบบมินิ LCD นะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามใจชอบนะครับสวยงามมากๆ ใครนะครับที่ชอบไฟ RGB อยู่แล้ว หรือใครที่อยากจะได้การดีไซน์มือถือที่ไม่เหมือนใครนะครับต้องตัวนี้นะฮะส่วนในเรื่องของพอร์ตด้านบนนะครับด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นลำโพงปกติ ด้านขวามือก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะด้านล่างจะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับตัวนี้จะไม่มีแจ็ครูหูฟัง 3.5 นั่นเองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น iQOO Z9 5G นะครับน้องขอบเป็นอลูนะครับฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมการดีไซน์เนี่ยจะดูเรียบมากๆนะครับถ้าให้เทียบเนี่ยคล้ายๆกับ iQOO 12 เหมือนกันนะครับมันจะดูเรียบหรูแล้วก็ฐานรองกล้องเนี่ยจะมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนพอร์ตนะครับตัวนี้ก็เป็น USB Type C เหมือนกันนะด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ไม่มีแจ็ครูหูฟัง 3.5 มาให้นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับ POCO F6 ตัวนี้ขอบเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็ตัวฝาหลังก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน อันนี้เข้าใจได้เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีการลด cost นะครับผมในเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็ไปเน้นในเรื่องของสเปคซะมากกว่า ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกับปุ่ม power อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับตัวนี้ไม่มีแจ็คหูฟังนะครับด้านล่างก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นมีความแบบสบายๆง่ายๆนะครับเป็นพลาสติก แล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำหนักเบากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 179 กรัมนะครับเบามากนะ iQOO Z9 นะครับกับ GT 20 Pro เนี่ย2รุ่นนี้ใกล้เคียงกัน 194 แล้วก็ 194.6 กรัมนะครับพอๆกันเลยนะครับเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นอันนี้ก็สำคัญนะครับเป็น gaming phone ก็จริงแต่ว่าทั้ง 3 รุ่นมีการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะในฝั่งของ GT 20 Pro น้องจะเป็นการกันน้ำแบบกระเซ็นนะครับเป็น IP54 นะส่วนในฝั่งของ iQOO Z9 นะครับกับ F6 เนี่ยตัวนี้จะเป็น IP64 กันน้ำได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับกันน้ำฝนนะครับแม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำนั่นอีกนะครับเรื่องของความคมนะครับเวลาเราจับการเล่นเกมแน่นอนว่าเจ้าฝั่งของ GT 20 Pro เนี่ยมันจะคมกว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับบางคนเนี่ยต่อให้เจ็บแค่ไหนเราก็ยังรักเขาอยู่นะครับหมายถึงการดีไซน์มือถือนะโอเคตอนที่เรื่องการเล่นเกมนะครับผมขออนุญาตเจาะทีละเกมแล้วกันนะครับเพราะว่าทั้ง
หมายถึงการดีไซน์มือถือนะ
3 รุ่นนี้มันเล่นเกมได้พอๆกันเลย แต่ว่าถ้าเจาะทีละเกมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะเริ่มจากเกมสามัญประจำบ้านอย่างเกม ROV นะครับซึ่ง ROV เนี่ยเป็นสโลแกนของในฝั่งของ Infinix นะครับ GT 20 Pro อยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมือถือที่ใช้ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ ROV เนาะเขาสามารถรองรับนะครับเปิดภาพกราฟิก ROV ได้สูงสุด และที่สำคัญ 120 frame rate โดยไม่ต้อง hack ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมได้เลย ซึ่งข้อนี้นะครับจะเป็นข้อได้เปรียบมากๆ เอาจริงๆนะ ถ้าเล่น ROV อย่างเดียว ผมเลือกนะครับที่จะเล่นใช้ Infinix GT 20 Pro เพราะว่ามันลื่นมาก มันเนียนตามากๆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นสังเกตเห็นความแตกต่างเลยระหว่าง frame rate 120 เฟรมกับ 60 เฟรมนะครับ1เท่าตัว ถ้าเป็นผมนะครับผมจะเลือก GT 20 Pro นะครับส่วนรุ่นอื่นๆนะครับถามว่าน้องเล่นได้เท่าไหร่นะครับก็เล่นได้กราฟิกสูงสุดแล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรม เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านะครับแต่ด้วยความที่ GT 20 Pro เนี่ยเขามาพร้อมกับการเป็นผู้นะครับการแข่งขันหลักอย่างเป็นทางการของ ROV Pro League นะครับของไทยด้วยแล้วก็มีลีกอื่นๆด้วย ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของค่า refresh rate ไป แต่ถ้าเกิดว่าปรับทั่วๆไปก็พอๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกจริงๆนะผมก็เลือกในฝั่งของ GT 20 Pro นะครับผมเกมถัดมาเกมง่ายๆกันบ้างอย่าง Solo Leveling นะครับจริงๆก็ไม่ง่ายหรอกทั้ง 3 รุ่นปรับได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือสูงสุด frame rate เป็น 60 เฟรมนะครับถามว่ารุ่นไหนเล่นได้ลื่นที่สุดนะครับเนื่องจากว่า Solo Leveling เนี่ยมันเป็นเกมที่เป็นเกมใหม่อะเนาะในฝั่งของ GT 20 Pro ก็อาจจะยังไม่ได้แบบปรับเป็น 120 เฟรมนะครับแต่ว่าทั้ง 3 รุ่นเป็น 60 เฟรมแต่ก็มีความแอบกระตุกนิดนึงตอนที่ลง dungeon หรือว่าไล่ quest นะครับผมโดยเฉพาะในฝั่งของเจ้าตัว iQOO นะครับมีความกระตุก ตอนแรกเนี่ยไม่กระตุกเลยตอนเข้าเกมไปนะครับก่อนที่จะไปลงดัน dungeon อะไรแบบนี้ แต่ว่าพอลงดันแล้วเนี่ยมีความกระตุกเล็กน้อยนะครับผมถัดมานะครับเจ้าตัว GT 20 Pro ก็มีความกระตุกอยู่บ้างนะครับแต่ก็เล็กน้อยเหมือนกันแต่ว่าตัวที่กระตุกที่สุดน่าจะเป็น iQOO นะครับ F6 เนี่ยแทบจะไม่กระตุกเลยนะครับผลปรากฏว่า F6 เนี่ยแรงสุดนะครับรองมาก็จะเป็นGT 20 Pro นะครับแล้วก็ C9 เนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งกันตามตรงนะฮะเกมยอดนิยมอีกเกมหนึ่งกันดีกว่านะครับกับเกม PUBG Mobile นะครับ PUBG Mobile เนี่ยทั้ง 3 รุ่นมันจะมีแค่เจ้าตัว iQOO C9 ที่น่าเสียดายนะครับน้องไม่สามารถเปิดเป็น 90 frame rate ได้นะครับน้องได้สูงสุดเป็น HDR HD นะครับแล้วก็เปิด frame rate อยู่ที่ 60 เฟรมหรือถ้าเกิดว่าจะเปิดเป็น Ultra นะครับก็จะเป็น 45 เฟรมนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมเลือกเป็น 60 เฟรมจะดีกว่านะครับน้องเล่นได้เต็มที่ 60 frame rate นั่นเองนะครับน่าเสียดายมากๆ แต่ 2 รุ่นนี้นะครับผมมีความพิเศษก็คือน้องสามารถเปิด HDR HD ได้แล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรมและที่สำคัญเปิดเป็นกราฟิกลื่นไหล แล้วก็เปิด 90 เฟรมหรือว่ากราฟิก Max ได้นั่นเองนะครับถ้าถามว่า feeling การจับถือแล้วก็เล่น PUBG เนี่ยใครให้ feel ดีกว่านะครับระหว่าง F6 กับเจ้าตัว GT ผมให้ GT 20 Pro นะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะเวลาเราเล่นเกมแนว FPS เรารู้สึกว่าเราจับแล้วมันเล่นได้ดีมากยิ่งกว่านะครับผมเลยรู้สึกว่าชอบมากกว่า ด้วยความที่จอเขาใหญ่กว่าด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเล่น PUBG ได้ดีกว่านิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงความลื่นนะครับว่าใครสามารถอัดหน้าจอไปด้วยนะครับหรือว่า stream ไปด้วยได้นะครับผมว่า F6 เนี่ยเหลือๆนะอันนี้ก็ต้องแจ้งกันตามตรงนะครับเกมกินประสิทธิภาพสเปคกันอีกนิดนึงนะครับอย่างเกม Genshin Impact นะครับ Genshin Impact ทั้ง 3 รุ่นนี้ปรับได้ไม่เหมือนกันนะครับเริ่มจากตัวที่ปรับได้ ไม่ได้สุดสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือ iQOO Z9 จริงๆน้องปรับได้ไปสูงสุด 60 เฟรมได้นะแต่ว่าผมว่ามันกินแบตไปนิดนึงแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันทำให้น้องเนี่ยมีความร้อนแบบสูงไปเกินไปหน่อยนะครับถ้าให้แนะนำนะครับผมจะปรับ frame rate เป็น 60 เฟรมกราฟิกเป็นระดับต่ำซึ่งถ้าเกิดว่าน้องเล่นอยู่ในระดับเนี้ยผมว่าเล่นเป็นชั่วโมงก็ยังไหวนะไม่ได้ร้อนจนเกินไป ขยับขึ้นมานะครับเป็นในฝั่งของ F6 อันนี้จริงๆเขาก็ปรับเป็นสูงสุดแล้วก็เป็น 60 เฟรมได้นะแต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับปรับกราฟิกระดับกลางนะแล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมอันนี้จะทำได้ลื่นแล้วก็เล่นได้นานกว่านะครับไม่ร้อนเร็วจนเกินไปนะครับส่วนเจ้าตัว GT 20 Pro นะครับตัวนี้จะเล่นได้นะครับปรับกราฟิกเป็นต่ำที่สุดนะครับส่วน frame rate 120 เฟรมคือมันเป็นมือถือที่ generate มาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเขาเป็น gaming phone เนาะแต่ว่าเปิด 120 เฟรมก็จริงนะครับแต่ว่าอุณหภูมิก็จะสูงตามนะครับแล้วก็ในด้านของการกินพลังงานก็จะตามไปด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกนะแนะนำนะครับเปิดเป็นระดับกลางแล้วกันแล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรมนะครับจะดีกว่านะครับแต่ว่ามันก็กินแบตอยู่ดีแนะนำให้เปิดเป็นต่ำนะครับพอๆกันกับ iQOO เลยถามว่าตัวไหนเล่นได้ดีที่สุดนะผมว่า iQOO Z9 เล่นดีสุดเนื่องจากว่าเราเล่น Genshin เนี่ยเราเล่นไล่ quest แล้วก็เล่นทั้งวันอยู่แล้วนะครับตัวไหนที่แบบระบายความร้อนได้ดีเราก็ย่อมจะเลือกตัวนั้นนะครับผมว่า iQOO Z9 เล่น Genshin ได้ดีกว่านะครับผมต่อกันที่เกมสุดท้ายนะครับกับเกม Call of Duty Warzone อันนี้เป็น Warzone นะไม่ใช่ Call of Duty ธรรมดานะครับกราฟิกเนี่ยปรับได้เหมือนกันหมดเลยก็คือสูงมากแล้วก็ frame rate ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดในที่นี้นะครับผมแล้วแต่ตัวด้วยนะ2ตัวนี้จะปรับได้ที่ 60 เฟรมโดยประมาณนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ 90 เฟรมประมาณแต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70 69 71 ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะครับเกม Call of Duty Warzone เนี่ยมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่กินสเปคค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าจะให้เล่นนานๆเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเลือกมือถือที่ไม่ได้ร้อนมากนะครับแล้วก็เลือกมือถือที่แบตอึดๆอยู่ประมาณหนึ่งนะครับมันจะตอบโจทย์เรามากกว่าถ้าเป็นผมนะผมจะเลือก C9 นะครับไม่ก็ GT 20 Pro เพราะว่า F6 เนี่ยเล่นไปนานๆรู้สึกว่าอุณหภูมิมันค่อนข้างที่จะอุ่นนะครับผมพูดถึงอุณหภูมินะครับถ้า frame rate เท่ากันทุกเกมความละเอียดเท่ากันทุกเกมนะครับตัวที่ร้อนที่สุดนะครับ F6 นะครับ Poco F6 ร้อนสุดเนื่องจากว่า1แหละตัวเครื่องเขาเป็นพลาสติกนะครับถึงแม้ว่าจะมีระบบระบายความร้อนก็ตามนะครับเราจะสัมผัสความร้อนได้เร็วนะครับผมและก็ที่สำคัญเลยน้องเนี่ยใช้ชิปเซ็ตแรงมากนะครับ Snapdragon 8s Gen 3 นะครับซึ่งเป็นตัวที่เอาจริงๆในสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงระดับต้นๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน segment rate ราคาหมื่นต้นไม่มีใครกล้าให้ชิปเซ็ตแรงขนาดนี้แล้วนะครับแน่นอนว่าความแรงต้องแลกมาด้วยกับความร้อนนั่นเองขยับขึ้นมานะครับตัวที่อุ่นขึ้นมาก็จะเป็นในฝั่งของ GT 20 Pro นะครับตัวนี้จะมีความอุ่นในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเปิดไฟฝาหลังนะครับไฟ RGB เล่นด้วยร้อนกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวที่อุ่นที่สุดนะครับหรือว่าแทบจะไม่ร้อนเลยก็จะเป็น iQOO Z9 ตัวนี้จะค่อนข้างจัดการความร้อนได้ดีนะครับส่วนเรื่องของการเปิด frame rate สูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าเอาสุดจริงๆนะตัวที่ร้อนที่สุดนะครับผมว่าเฉียดๆกันเลยก็คือ GT 20 Pro พอๆกันกับ F6 นะครับมันจะมีความร้อนแบบว่าสูสีถ้าเล่นไปนานๆพวกเกมอย่าง Genshin Impact นะครับยิ่งเปิด 120 เฟรมเนี่ยโอ้ยังร้อนนะครับหรือว่าเกม ROV เปิด 120 เฟรมตัวนี้ก็มีความอุ่นให้เห็นในระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งกันตามตรงนะส่วนถ้าเกิดว่าการจัดการความร้อนหรือว่าการระบายความร้อนได้เร็วที่สุดนะครับ GT 20 Pro ตัวนี้จะระบายความร้อนได้เร็วที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น F6 นะครับ iQOO เนี่ยถามว่าระบายความร้อนได้ดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าปกตินะครับก็คือเอาจริงๆมันแทบไม่ร้อนนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต้องการให้ระบายความร้อนร้อนขนาดนั้นเพราะว่าเล่นมาเนี่ยผมว่า F6 กับ GT เนี่ยเห็นความร้อนอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่า iQOO Z9 แทบจะไม่เห็นเลย เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเล่นเกมเราต้องเลือกมือถือที่แบตอึดๆใช่ไหมเรามาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้าง เริ่มต้นจากในฝั่งของ GT 20 Pro นะครับ Infinix GT 20 Pro ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับ iQOO Z9 ให้ความจุแบตมา 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับแล้วก็ในฝั่งของ F6 เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 90 วัตต์นะครับถ้าพูดถึงประสิทธิภาพแบตแน่นอนว่า iQOO Z9 เนี่ยจะมีความอึดมากยิ่งกว่า ด้วยความที่ปริมาณแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะนะครับเยอะไม่พอนะน้ำหนักยังเบาด้วยนะผมรู้สึกว่า iQOO Z9 นี่แหละเล่นได้ทั้งวันมากกว่า รองลงมาตัวที่กินแบตน้อยนะครับก็จะเป็นในฝั่งของ F6 นะครับถึงแม้ว่าชิปเซ็ตเขาจะแรงก็ตามแต่ก็ไม่ได้กินแบตขนาดนั้นนะครับแล้วก็ GT 20 Pro เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเปลืองพลังงานในเรื่องของการใช้ ไฟข้างหลังนะครับยิ่งเปิดไฟข้างหลังยิ่งเปิด 120 เฟรมเนี่ยผมบอกเลยแบตลดแบบฮวบฮวบฮวบมากๆนะครับถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมแบบว่าไป act สาวเนี่ยเราก็เปิดได้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆนะครับแนะนำให้ปิดไฟฝาหลังดีกว่านะครับแล้วก็พยายามไม่ต้องเปิด 120 เฟรมก็ได้นะครับเปิดอย่างอื่นดีกว่านะครับมันจะทำให้เราเล่นได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องชาร์จเร็ว F6 จะแรงที่สุดนะครับเร็วที่สุดแล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็น C9 นะครับแล้วก็Infinix GT 20 Pro เนาะให้มา 45 วัตต์ก็ถือว่าเร็วแล้วใน rate ราคานี้ พูดเรื่องจอกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นจาก Infinix GT 20 Pro นะครับน้องให้ขนาดหน้าจอมา 6.78 นิ้วนะครับผมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ panel เป็น AMOLED ค่า refresh rate เป็น 144 Hz รองรับขอบเขตของสีที่ 1 billion colors นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความละเอียดเป็น Full HD Plus ธรรมดานะครับผมส่วนเรื่องความสว่างหน้าจอน้องสามารถเปิดได้สูงสุด 1,300 nit นะก็ถือว่าโอเคนะครับ iQOO Z9 นะครับขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วก็จริงนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยมีความมนนะครับแล้วก็มีความแบบว่าถ้าเทียบกันจริงๆ น้องจะมีความเล็กกว่านิดหนึ่งค่าความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ 1.5K plus นะครับ panel หน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอ 144 Hz นะครับรองรับขอบเขตของสีที่ 1 billion colors นะครับรองรับ HDR ด้วยแล้วก็เปิดความสว่างสูงสุด 4,500 nit สว่างจ้ามากนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานจริงของผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับส่วน F6 นะครับขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับจอเล็กสุดเลย panel หน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate 120 Hz นะครับตัวนี้รองรับขอบเขตของสีที่ 68,000 ล้านสีโหดสุดนะครับรองรับ Dolby Vision ด้วยแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเป็น 1.5K plus เกือบๆ 2K กันเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องหน้าจอนะครับความสว่างถ้าเทียบกันจริงๆตัวนี้เนี่ยสว่างสูงสุด 2,400 nit สำหรับ F6 นะตัวนี้ 4,500 ตัวนี้ 1,300 nits นะครับกลางแดดเนี่ยถ้าเทียบกันตรงๆนะครับในฝั่งของ Poco F6 นะครับกับ iQOO Z9 แทบไม่ต่างกันเลยในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับแต่พอเข้าสตูดิโอมาอันนี้ก็เห็นอย่างได้ชัดว่ามันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับเหลื่อมกันแบบไม่ได้สว่างขนาดนั้นถึงแม้ว่าตัวเลขมันอาจจะดูเวอร์วังไปหน่อยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าพูดถึงความมืดนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้เล่นในความมืดได้ค่อนข้างดี แต่ว่าตัวที่ถนอมสายตาสุดนะครับผมยกให้เป็น F6 แล้วกันนะครับ Poco F6 จอค่อนข้างที่จะถนอมสายตามากกว่า feeling การ touch นะครับเอาจริงๆนะ 144 Hz เนี่ย feel มันก็ลื่นมากกว่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเล่นในพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าการใช้งานทั่วๆไป ผมว่า2ตัวนี้ลื่นพอๆกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมคือจอเกมเราเนี่ยต่อให้มันเป็น 144 ก็ตามนะครับพอเล่นเกมที่มันจำกัด frame rate แล้วเนี่ยผมว่าแทบไม่ต่างกันเลย ถ้าพูดถึงเรื่องของการดู YouTube ทั้ง 3 รุ่นนี้ทำได้ดีพอๆกันเลยนะ สามารถดูได้เป็น 4K HDR ด้วยนะครับผมก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม Netflix เป็น L1 เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นนะครับก็คือ Full HD Plus นะครับแต่ว่า Panel นะครับตัวนี้จะดีกว่าเนื่องจากว่าน้องเขารองรับ Dolby Vision ด้วยใครที่แบบว่าอยากดู Netflix ด้วยนะครับก็แนะนำเป็น Poco F6 เลยนะครับส่วนเรื่องลำโพงนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้ก็ให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าการปรับจูนเนี่ยแล้วแต่เจ้านะครับอย่างในฝั่งของเจ้าตัว GT 20 Pro นะครับน้องจูน by JBL นะครับก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้นะครับแต่ว่าของ F6 นะครับน้องจะเป็นแบบ High Res Wireless Audio นะครับก็เป็นของเขาเองเนี่ยถ้าถามว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะครับมันแล้วแต่คนชอบมากกว่า แต่โทนเขาเนี่ยจะประมาณกันเลยนะครับก็คือเน้นย่านเสียงกลางนะครับเน้นไปทางเสียงสว่างนะครับฟังเพลงแบบว่าเพลงเพราะๆนะครับเพลง clean clean เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าได้ยินเสียงนักดนตรีได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นเกมนะครับผมว่าเอามันทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลยตัวนี้ลำโพงจะดีกว่า iQOO Z9 ประมาณหนึ่งนะครับเล่นเกมได้มันแยกเสียงซ้ายขวาได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็surround มากๆเลย ส่วนประสิทธิภาพลำโพงเป็นไงไปลองฟังดูได้นะฮะ
As a child, my world was forever changed. My mother was magnificent.
You see, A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  1 2 3 용기가 생겼지. 이미 아는 이 눈치.
ต่อกันที่เรื่องกล้องดีกว่านะครับ หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้แบบ fix เรื่องกล้องมากเพราะว่าน้องเขาเป็น gaming phone นะแต่ว่าขอเล่านิดนึงแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงกล้องนะครับสเปคเนี่ยในฝั่งของ GT 20 Pro จะได้เปรียบมากเพราะว่าเขาให้ความละเอียดตัว main หลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับ macro แล้วก็ depth อย่างละ 2 ล้านพิกเซลนะครับ iQOO Z9 นะครับให้ตัว main หลัก 50 ล้าน แล้วก็ depth sensor อีก 2 ล้านนะครับส่วน F6 นะครับจะให้ตัว main หลัก 50 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ ultra wide นะครับถ้าพูดถึงการสะดวกใช้งานที่สุดนะครับผมว่า F6 จะสะดวกมากกว่าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีเลนส์หลักนะครับมีที่มีกันสั่นนะครับแล้วก็มีเลนส์ ultra wide ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้มากกว่านะครับส่วน iQOO เนี่ยตัวนี้นะครับจะสวยในเรื่องของการถ่าย Portrait นะครับเลนส์ depth นะครับที่ให้มาถ่ายละลายหลังได้ค่อนข้างสวยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ประมาณนึง skin tone ก็ออกแนว vivo นะครับใครชอบแบบไหนก็เลือกเลย แต่ว่า Infinix เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของเขาเลยความละเอียดนะครับไฟล์ภาพที่มีขนาดใหญ่นะแล้วก็ skin tone จะมีความอมฟ้านะครับแล้วก็ F6 เนี่ยจะมีความอมเหลือง ผมชอบ iQOO สุดแล้วนะครับในบรรดาภาพถ่ายกล้องหลังนะฮะส่วนกล้องหน้าต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro นะครับให้ความละเอียดมา 32 ล้านสำหรับกล้องหน้านะครับส่วน iQOO Z9 ให้มา 16 ล้านนะครับแล้วก็ F6 ให้มา 20 ล้านนะครับตัวนี้จะได้ในเรื่องของความละเอียดสูงสุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ skin tone เนี่ยจะไม่ได้อมฟ้าเหมือนกันกับกล้องหลังนะครับกล้องหน้าทำได้ดีค่อนข้างเยอะกว่าเลยสำหรับเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro นะส่วน iQOO นะครับก็ยังคงเป็น iQOO นะถ่ายกล้องหน้าได้ค่อนข้างสวยนะครับมีความ bright แล้วก็อาจจะไม่ได้อมเหลืองมากแต่ว่า F6 เนี่ยมีความอมเหลืองมากเกินไปผมก็เลยรู้สึกว่าชอบ iQOO กับ Infinix มากกว่าสำหรับเจ้าตัวกล้องหน้านะครับส่วนงานวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะครับงานวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 4K นะครับ30 frame rate นะครับแล้วก็บางรุ่นนะครับอย่าง GT เนี่ยบางช่วงนะครับน้องก็จะถ่ายบางเลนได้แค่ 2K นะครับแล้วแต่คนชอบนะส่วนประสิทธิภาพวิดีโอเป็นไงไปลองดูกัน
คราวนี้เป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอของมือถือ Gaming Phone ในงบเดียวกันนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าคุณภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองเดินตามผมดูนะครับ จะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่จะได้คุณภาพแค่ 4K 30 frame rate นะครับ คือ vivo iQOO Z9 นะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือ 4K 60 frame rate กันหมดเลยนะครับ ลองเดินตามผมดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลองแบบวิ่งไปดูว่าเฮ้ยการกันสั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างในคุณภาพ 4K 30 frame rate แล้วก็ นี่ครับนี่คือบรรยากาศที่อาจจะมีเสียงรบกวนประมาณนี้ลองดูนะครับ มาเดินลองวิ่งตามผมดูเลยดีกว่ามา โอเค เป็นยังไงบ้างครับนี่คุณภาพแล้วก็เดี๋ยวลอง หมุนรอบตัวผมดูครับว่าการวัดแสงจะเป็นยังไงหมุนขึ้นครับฟึบ เงยขึ้นเงยลงครับชึบนี่เลยฮะและนี่คือคุณภาพของแบบ 1080p 60 frame rate นะครับซึ่งแน่นอนคุณได้ใช้แน่นอนเพราะว่าคงไม่มีใครใช้ 2K สำหรับกล้องหน้าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองทดสอบแบบที่เป็นคุณภาพ 1080p 60 frame rate สำหรับ 2 รุ่นนี้ก็คือตัว F6 นะครับ แล้วก็ตัว GT 20 Pro นะครับสำหรับ Infinix 2 ตัวนี้ แต่ว่าตัว vivo เนี่ยได้แค่ 30 frame rate เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบวิ่งดูนะครับในคุณภาพประมาณนี้ว่า เฮ้ย การกันสั่นจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตัว GT เนี่ยจะสามารถเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ วิ่งไปครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ลองเดินพูดไปด้วยนะครับ ทุกคนเห็นถึงคุณภาพของทั้ง 3 รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค ประมาณนี้วัดแสงหน่อยชูบ โอเค
ส่วนเรื่องการเชื่อมต่ออื่นๆนะครับอย่างที่บอกไปว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับแล้วก็ไม่มีแจ็ครูฟัง 3.5 มาให้นะครับ Type C ของเขาเป็นแบบ OTG ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ Wi-Fi นะครับรองรับแตกต่างกันไหมเหมือนกันนะครับเป็น Wi-Fi 6 เหมือนกันนะครับ Bluetooth เวอร์ชันเหมือนกันไหมต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับในฝั่งของ 2 รุ่นนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน5.4 เหมือนกันนะครับในฝั่งของเจ้าตัว GT 20 Pro จะเป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับ ต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าตัวไหนนะครับมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเกมนะครับ เน้นเกมอย่างเดียวเลย แล้วก็เน้นความเท่ด้วยนะครับ ผมแนะนำเป็น Infinix GT 20 Pro นะครับ ตัวนี้เกิดมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะ เล่นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าแบตไหลไวไปหน่อยนิดนึงนะครับ จอก็อาจจะไม่ได้แบบสวยที่สุดในบรรดา 3 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ overclock มาเล่นเกมหลายเกมได้frame rate ค่อนข้างสูงสุดนะครับผม iQOO Z9 ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อาจจะไม่ต้องเน้น CPU แรงมากขนาดนั้น กล้องสวยใช้ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญแบตโคตรจะอึดนะครับ เหมาะกับคนที่อยากจะเล่นเกมนานๆยาวๆนะครับ ตัวนี้แบตอึดใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ชิปเซตถามว่าแรงที่สุดไหมไม่ได้แรงที่สุด แต่ก็เพียงพอที่จะเล่นเกมนะครับ อาจจะไม่ได้ปรับเป็น 90 frame rate เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ถ้าเทียบกับ 2 รุ่นนี้ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเล่นเกมได้ยาวๆนานๆ เหมาะกับสายที่แบบอยู่ยาวๆ กดยาวๆทั้งคืนอะไรแบบนั้นนะครับ POCO F6 เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบเร็วแรงทะลุนรก แต่ว่าก็ต้องทนกับอุณหภูมิความร้อนเขาได้นิดนึง และที่สำคัญเลยชาร์จเร็วเร็วที่สุดแล้วนะครับ จอโคตรสวยใครที่อยากจะได้จอไปดู Netflix หรือว่าเอาไปดูซีรีส์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ด้วยความที่สเปคเขาโหดนะครับ แล้วก็การดีไซน์อาจจะด้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนื่องจากว่าพัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยลด cost จากการดีไซน์นะครับ เอาไปใส่ในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ชมว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นนะในฝั่งของ GT 20 Pro มีความจุเดียวก็คือ RAM 12 Storage 256 ราคา 12,999 บาทนะครับ C9 นะครับรุ่นเริ่มต้นเป็น RAM 8 Storage 256 ราคาอยู่ที่ 11,499 บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปจะเป็น RAM 12 Storage 256 ครับราคาเพิ่มขึ้นมา 1,000 บาทเป็น 12,499 บาทนะครับส่วน F6 นะครับมี 2 ความจุนะความจุเริ่มต้นเป็น RAM 8 Storage 256 ครับราคาอยู่ที่ 12,990 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบเพิ่มเป็น RAM 12 Storage 512 GB ครับราคาอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับผมโอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับใครชอบรุ่นไหนนะครับทีมไหนนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะให้ VS ตัวไหนเพิ่มอีก หรือมีตัวไหนที่อยู่ใน rate ราคานี้แต่ว่าเล่นเกมดีๆ ก็สามารถแนะนำคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับใครดูผ่าน Facebook ฝากกด see first ให้ด้วยหรือถ้าเกิดว่าใครเพิ่งแวะเวียนมาดูคลิปเราฝากกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับเรามีทั้ง YouTube Facebook นะครับ Instagram เราก็มีหรือจะเป็นช่อง TikTok นะครับชื่อเหมือนกันหมดเลย พิมพ์เข้าไป ZZT ZIXZESTER ชื่อนี้เจอพวกเราอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกอย